ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเรา Minecraft ต้องแสดงพลังในการแหกคุกไปดูกันเลย จะรอดไหม
อยู่ๆฉันก็ต้องวาร์ปเข้ามาอยู่ในคุกอีกแล้วเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก่อน ตอบฉันก่อนสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ช่วยด้วย ฉันอยากออกไปจะแย่แล้ว
อยู่ๆก็ออกมาได้ มันง่ายขนาดนี้เลยอ่ะ นี่ ใครบอกให้แกออกมา เดี๋ยวแกจะโดนทำโทษนะ เข้าไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันบอกให้เข้าไปไง
ไม่เข้าไปใช่ไหม มันต้องเจอแบบนี้ ไม่เจ็บเลยเหรอ โอ้ยไม่สักนิดอ่ะ เพราะฉันตัวแข็งจะเจ็บได้ไงอ่ะ
ห้ามออกมานะเอนเดอร์แมนอยู่ในนั้นแหละ
แล้วฉันทำอะไรผิดเนี่ย ทำไมต้องให้ฉันเข้ามาอยู่ในเรือนจำด้วยไม่เข้าใจเลย ฉันจะเป็นนักโทษตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันทำอะไรผิดช่วยตอบฉันหน่อยได้ไหม ข้อหาอะไรเนี่ย ว่าจะทำอะไรฉันได้เหรอผู้คุม
ฮะ หายตัวด้วยเหรอเนี่ย
อ้าย
มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แกเข้าไปอยู่แทนฉันเลยนะ มันต้องแบบนี้แหละ ถูกต้องแล้วตลกชะมัดเลยอ่ะ ผู้คุมโดนขังเอง <laughs> ฉันนี่มันเก่งชะมัดเลยนะ
นี่ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ แกจะโดนโทษ2-3เด้งเลยนะ แกต้องเข้าไปอยู่ในคุก
โอ้ย อะไรกันเนี่ย แล้วฉันก็โดนขังอีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยผู้คุมทำไมไม่บอกเลยอ่ะ นี่ต้องเจอพลังวิเศษของฉัน โดนแน่ผู้คุม
โอ้ยอะไรกันเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ วิเทอร์โอ้ย
แหมฉันทำสำเร็จแล้ว วิเทอร์นายเก่งจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วฉันล่ะ ฉันก็โดนขังแบบไม่มีสาเหตุแบบนี้มันต้องโดนแน่ผู้คุม
เฮ้ยสบายดีนะ สเกเลตันอยู่ในนั้นแหละนายนะอย่าออกมาวุ่นวายเลย
ไอ้นี่มันเกะกะชะมัดเลยอะ ตรงนั้นมันมีช่องแอร์นี่
นี่อย่าทำแบบนั้นนะ มีโทษ3เท่าเลยนะ
ฉันไม่ทำก็ได้อะเฮ้ยงั้นน่ะออกไปข้างนอกอะช่วยฉันหน่อยได้ไหมใครก็ได้นะ
ผู้คุมลับ
เหรอ แบบนี้ มันก็ได้การแล้วล่ะสิ เฮ้ย ตัวฉันมันสามารถไหม ตัวฉันเล็ก ฉันคิดว่ามันน่าจะได้ แต่หัวฉันมันเข้าไม่ได้อะ ยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวผู้คุมตื่นงั้นขอถอดไปทีละท่อนแล้วกัน เอาแบบนี้ ช่วยด้วยนะเจ้าแขนที่รัก เอามาเลย เจ้าแขน เอาออกมา นี่ไง แล้วฉันจะไขมันยังไงล่ะ แขนจะเหลือข้างเดียว แต่ฉันก็สามารถที่จะไขมันได้ เย้ ฉันออกมาแล้ว เดี๋ยวฉันขอไปเก็บแขนก่อนนะ แล้วเราจะออกไปข้างนอกพร้อมกันนะทุกคน ฉันเป็นอิสระแล้ว
เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆนะฮะ skeleton แหกคุกเหรอเนี่ยมันไม่กลัวอะไรเลยนะ อย่างนี้ต้องโดนจับ เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ยผู้คุมอยู่ไหนออกมาพบฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฉันต้องการคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นผู้คุมมาแล้วฉันมาแล้วอย่าเสียงดังได้ไหมรบกวนคนอื่นเนี่ยซอมบี้ นี่ฉันปวดท้องมากเลยอ่ะไปเอายาให้ฉันหน่อยได้ไหมปวดท้องไม่ไหวแล้วเนี่ยฮะยาเหรองั้นรอสักครู่นะ เฮ้ยผู้คุมไปแล้วอ่ะ แต่เหมือนว่า ฉันต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ อ้าวตรงนั้นมันมีช่องอยู่นี่ ฉันน่าจะเข้าไปตรงนั้นได้นะ เสียงผู้คุมมา เดี๋ยวฉันจะแกล้งทำเป็นอึแล้วกัน เฮ้ยซอมบี้ฉันเอายามาให้แล้วนะ เฮ้ยตอนนี้ฉันอึอยู่นะอย่าเพิ่งมากวนได้ไหมเนี่ยกำลังจะ โอ้ยฉันไปก่อนแล้วกันเหม็นอึได้มากเลยอะ เฮ้ยผู้คุมไปแล้วนี่ทุกคนเราจะพาทุกคนออกไปสู่โลกภายนอกกันเอ๊ะแต่ว่าฉันว่ามันแปลกๆนะ เฮ้ย ซอมบี้นายต้องโดนโทษ10 เท่าเลยนะนายแหกคุกเนี่ย ภารกิจแหกคุกคนสุดท้ายนั่นก็คือพิกแมนไปดูกันเลยว่าเขาทำสำเร็จไหม เฮ้ยฉันก็คงเหมือนทุกคนสินะที่ไม่มีคำตอบว่ามาขังฉันทำไมเนี่ยเจ้าผู้คุมเอ้ย ฉันขอคิดก็แล้วกัน เอ๊ะ ฉันมีมีดดาบอยู่นี่นะ เพราะฉะนั้นฉันจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ที่สุด ฉันคิดว่าต้องได้แน่ๆเฮ้ยพิกแมนนายทำอะไรอยู่น่ะฉันได้ยินเสียงนะ ก็เปล่าสักหน่อยนี่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันแค่ยืนเล่นเฉยๆน่ะ ฮะยืนเล่นเฉยเหรอ นายคิดมากเกินไปหรือเปล่าผู้คุมฉันไปก็ได้ อุ้ยทุกคนตอนนี้ขอไปก่อนละเอ้าพิกแมนนายหนีไปแล้วเหรอแบบนี้มันต้องตามกลับมาให้ครบ เอาล่ะทุกคนวันนี้เราขอจบคลิปแหกคุกเพียงเท่านี้กันนะไว้เจอกันใหม่ตอนต่อไปเลยรีบหายไปไหนกันล่ะไปแล้วนะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะบ๊ายบาย